นิ่มมากิน
คนมาเยอะมันว่าเนี่ยก็มันเล่นในนั่นเนี่ย
เทอริยากิ
ที่ร้านอะไร
ชิคเก้นร้าน Eat Am Are ครับ
สาขา
อืม
สาขาเอ็นมาร์คพลาซ่า
อ๋อหมายถึงที่ตัดเวนตอนนู้นน่ะเหรอ
อืม มันเจอร้านไหนได้เลยนะ
จำไม่ได้แล้ว
มันไกลๆกรุงไทยอะแต่เจอได้เลย
คือร้าน
สีเขียวเขียว สีเขียวอะอะไรเลย ไกลๆชื่อถัดก้องธนาคารนะก็ว่าชื่อนะ มันชื่อร้าน สีเขียวอะสัญลักษณ์มันสีเขียว อืม เก๋ตรงมื่นแต่เล่นเวนนะนะหกพันนะมันเลแบนใช่ไหม ถึง
อืม
เลนมันนั้น หมื่นสามจะพอเล่นนั้นหมื่นสามไปดีแบบไอ้สมมติไอ้ออกแดดกันแดดไอ้นี่กันเนาะมันจะปรับแจ้งปรับได้กัน
บูออโต้
อืมบัวตู้ จ่ายจ่ายเนี่ยจ่ายจ่ายเนี่ยไอ้นี่รวมรวมเวนเนาะ
รวม
อันละเวนเนี่ย
รวมกรอบรวมอะไรเลย
แบงค์มันก็เหลือกที่เนี่ยเออแบงค์มันเหลือกที่ดำละอะไรแบบนี้นี่มันมันของมันมันเป็นคอมไม่แน่เนาะเนี่ยเนาะเป็นแบบเอาแบบพลาสติกเนาะ เออยืดหยุ่นได้ก็ว่าเนี่ยของเกาหลีเออ เออเออเออนี่แบบเล่นตัวจับแบบเนี่ยเราก็เพิ่มอันนี้รวมแต่ว่าแต่ว่าเราไม่เอาแบบที่ว่าอ่านตัวจับเอาเออสั้นกับเบียกันมันจะ ตรงกันซ้ำแต่ว่า ถึงบอกเพิ่มมาที่ว่าเล่นตัวจับกันเป็นตรงปันแปด อืม อืมอืมใช่ ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่แต่ อันนี้เขาก็ว่านี่ เอ่อก็ว่าคงแม่เนี่ยแหละแบ่งยีแบดแล้วมัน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 จะเปลี่ยนน้อยแหละหมายถึงว่า อาจจะคงที่แล้วแหละว่าเอ็นก็พูดนั่นนะหาได้ตาเนาะ
อ่าใช่ตา
ตัวไอ้นนท์เราตัดแหลกช่วง อะไรก็ว่าเออช่วงโน้นนั่นก็ว่าช่วงไอ้นนท์ตัดช่วงโควิดเนี่ยพี่ อืม ร้อย
ก็มีข้าวฝักข้าวฝัก
เออ อ๋อเออ เอออ๋อ เออเออ อืม อืม อ่า อ่า เหมือนกันไหม
อ่าฮะ
อ่า มันเนี่ยกำลังกินพอดีพอดีเนี่ยมาพอดีอ่ะ อืมจ้ะโอเค อืมโอเคจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลยลูกบัก แบงค์มากินอะไร
เรียกิชิคเก้น
ที่ไหนครับ
เอ็มอาร์
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
แบบของแมนเวลาก็อีลงก็ลงไปเบนนะเลย ไม่ไม่ ของไปเบนกับไปเบนนัดเลย
มากครับ